สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาและเวิร์ด Official นะคะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยสวัสดีค่ะไอดิน
สวัสดีจ้าสวัสดี
บรรยากาศเศร้าๆนะคะ อยู่ที่ บุรีรัมย์
จังหวัด
จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะคะจิสับสนกับสุรินทร์ตลอดเลย
บุรีรัมย์
นี่นะคะเวทีกับกำลังสิแล้ว โอ้ ต่อไปก็จะไปที่ร้อยเอ็ดนะคะ เมืองพ่อพลานชัยนะคะ
Official เดี๋ยวเราจะไปพบกับ นี่ค่ะสวัสดีค่ะโอ้เดี๋ยวนี้เนาะ
โอ๊ยสวัสดีค่ะ
เออ เอาหน้ามันแหล่กินมาทางนี้ เออ
แล้วเธอก็น่าเรียกด้วยนี่
เอาเออเอา
คนละเครื่องเขาก็เรียกคือกันวะ
เออ โอเคเอาเดี๋ยวมาอยู่นี้
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น
สวัสดีจ้า
แอดนะคะซื้อแอดนอ
อันนี้แอดอันนี้เป็น
โยกค่ะโยกประภาดานะคะผู้เก่าผู้เดิม
อ่าอันนี้อายุสิบเก้า
สิบเก้าเออ
ปี อันนี้อายุ
สิบเก้าปีซ้ำกันค่ะ เกิดสี่เจ็ด
จ้า เออ
มาหันจะบ่อยฟังว่าเขาไปในวัด
อีหลีบ่นี่
จริง
เธอยังตัวน้อยตัวเล็กอยู่นะ
ก็แม่ฉันให้มาแค่นี้เนาะ
โอเคพ่อแม่เขาให้มาแค่นี้เขาก็พอใจเนาะ
เนี่ย มาหัน ใช่แม่นค่ะ มาหันเขาไปในวัดพระ
อืม
ย่างกายพระเพิ่นเพิ่นก็เลยว่า ที่จริงวันนี้ยินดอกแต่ว่าพี่บอยได้ยินว่านี่ไงหยกน้อยยูทูบเบอร์
ว่า ว้า
ก็ ไม่รอบแรกไม่ได้ยินไง สวัสดีค่ะอุ้ยพระเอกพระเอกหมอลำ
อันนี้บอกพระเอกหมอลำ
โอ้ย มันหัวสุด
ไม่เอา
มันเป็นความจริงค่ะพ่อพี่น้องคะยืนบอกกันแล้วก็จบคลิปเลย
เออว่า ไปไปไหน เอา ไม่พี่มันหน้าแหล่พี่ต้องมาอยู่นี่
โอ้ย มัน
เอ้ย
จริง
มันมันมันอะไรนะ
หน้าเละ
มันหน้าแหล่
เละเละหน้าเละ
นั่นแหละ
เออนั่นแหละหน้าแหล่
หรือวันแหล่ตอนแรกแหละ
หน้าเละ
อันนี้ลูกครึ่งฝรั่งอังกฤษเนาะใช่ไหม
ไม่ใช่ อาหรับ
เป็นคนไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อินเดีย
เป็นคนไทย ที่มาเกิดอยู่ที่ประเทศไทย
เออ ดู
ปาราเทไทยนะคะ
ดูจากเสียงด้วย
ประเทศไทย
ถ้าจะ
ดูจากความเตี้ยด้วยเออประมาณนี้แหละ
อุ้ยดูเตี่ยเห่า เตี่ยเห่าปะ
เออ
เตี่ยเห่าหรือเตี่ยเขา
อันนี้คือ
เอาลองยืนแท้กันสิ
อันนี้คือยืนปกติ
สูงเท่าไหร่
เออสู้
ไม่สูงเท่าไหร่นี่สูงเท่าไหร่จริงๆ
เออ
บูลลี่
นี่นะคะซาเบียได้ยังกิน
หาเรื่องมาเว้าหาเรื่องมาเว้าอย่าให้เงียบหาเรื่องมาเว้าด่วน
ทุกคน
โย้ยหยกสวยมากเลยแต่หน้าแหล่มาอยู่นี้
ขอบคุณ
เออเราต่อเราต่อจากเราต่อ
ทำไมไม่เป็นอดอัวมาคลิปนี้
อันนี้ก็น่าแหละเหมือนกันจากกล้องนี้น่าแหละเหมือนกัน
จากพระ เราต่อจาก
บอกเป็นอย่างว่าสวย
เราต่อจากพระเกิดพระอีหยังขึ้น
เพื่อนก็บอกแค่นั้นแหละนี่ก็เอาไม่คิดว่าจะมีคนจำเท่าไหร่เนาะว่าหยกน้อยยูทูบเบอร์วาซานเพิ่นว่าก็อู้ขอบคุณค่ะที่จำได้นะคะ
อยากจะบอกว่าวันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแทบช็อก
ยังจำได้ปะ ทำไม
เพราะว่า
<laughs> หัวเราะทำไม
เพราะว่าคนเยอะมากเรามาเล่นที่
เนี่ยเนาะ
จังหวัดคำโอ้ จังหวัดบุรีรั
จังหวัด
เออ
มย์
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
สองวันแล้วคนเยอะ
อำเภอ
เมนค่ะ
มาก
เมื่อวานคนแบบหลายให้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเดี๋ยวเราต้องถ่ายปกคลิป
เลย ที่
เมื่อวานเล่นอยู่
ก่อนหันกล้องก่อน
เมื่อวานเล่นอยู่ปากคำวันนี้เล่นอยู่ลำไปมาก
ใช่
เมื่อวานเลยปลาข้ามมือเลยล่ำไปมา
ปกติเราไปแสดงที่ไหนเนาะ
เออเออเออ
อันประมาณตีหนึ่งตีสองผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็อยากหลับอยากนอนมัวหูมัวตาก็กลับแล้วแต่วันนี้เยอะมากเตยลาคนเต็ม
เมนกะซีทยอยกลับนะคะ ยังเต็ม เออ
เวลาคุณยังหลายร้อยอยู่
เป็นบอ
เออหลายร้อยหลายพันอยู่
ฉันนั่งฉันฟอนฉันยืนนับอยู่หนึ่งสองสาม
โอ้ อได้
เมื่อคืนมาพาดาร่านะคะปวดหัวแห้งโอ๊ยได้ยังกินเนาะเอ่ย
ได้ยังกินเนาะพี่
นี่ไงคะพี่เตยสวัสดีค่ะพี่เตยเตย
โอ้นี่ไหนพี่
อุ้ยร่วงแม่
ล่วงนั้นล่วงแม่
พี่ที่ดังใน YouTube น่ะ
ใช่
ไปดูเขาคนดูเยอะมากเลย
หยกปะไอหยกไอหยกใช่ไหม
ใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่ต้องถอดแมสออกถึงว่ารู้ไหมพี่อยากดูหน้าเต็มเต็มอ่ะ เต็มมากเลย
เอากล่องมาจอได้ไหม
เต็มมาก
เนี่ย กินเขากินน้ำแล้วบ่เอ่ย
นี่ไงเพื่อนสาวถ่ายเพื่อนสาวหน่อย
อืม สวัสดีค่ะ
เพื่อนสาวสวยเนาะผมยาวด้วยเออ
นี่โตแม่นะคะ
วันนี้ก็ผม
อุ้ยผม
ผม
ยาว
ยอมสีฟ้า
ยาวเนาะผมสีฟ้าด้วยเออเลิศ
ใช่ต้องทำผมสีผมด้วย
ปากบ่ออกเลยมั้ย
ไม่บอกมีเดียวนี่นะใช่ไหมนะ
ก็กินข้าวกินปลา
คือ คือจัง
คอนวอย
เนาะ
คือจังพี่เอกว่า
ตอนนี้เราบ่มีข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ ไทยแบบมุมใหม่ไทยคนวอยไปสิ
ไม่เธอ
เออถ่ายแล้ว
โอ้
แสงมันเข้านี้แล้วมันงามไงงามมากเลย
เออมันงาม
ยังหาสิว่าให้ฟังยังหาสิว่าบันฟังว่าเกิดอหย่างขึ้นว่ามือนี้หาบ่มีแนวอยู่แนวกินเขาก็เลยกินมาม่าเนาะ
เออ
เพราะว่าเขาบ่มีข้าวบ่มีอย่างกิน
นี่กินร้านหมูทอดอยู่ทางพุ่นนั่นแหละค่ะ
ข้าวคือ
นี่ท่านี่เพิ่นก็กำลังเก็บเวทีนะคะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง เออเออ นี่นะคะบรรยากาศเช้าๆคนก็สิ จังซี่ล่ะ จังซี่จังซี่นะคะพ่อแม่พี่น้อง พูนรถบัสก็จอดทางพูนนะคะพูนพูน พูนรถบัส นี่กับรถลังนะคะ ลังขึ้นขนขึ้นขนลังขึ้นรถแล้วเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ดูรถสาวน้อยเฮี้ยงกันสี่คัน นะคะ
เอาเข้ามาต่อ นี่ไงขยะ
มันสีเด็กคือ มันสีเด็ก
ขยะสวัสดีค่ะขยะ
รุนแรงมาก ถ่ายแล้ว เขาถอดเสื้อมันจะติดเหลือ
เธอเธอเธอของเธอเหลือกี่กี่กี่นาที
สาม
ไปวิ่งไปวิ่งมา
มันสีคือพี่เอกว่าแล้วว่าอันยืนบอกกันแล้วก็จบคลิปเลย
จ๋า จ๋าเมาไปเมามาก็เออเมา เมามอยใช่ไหมเธอเมามอย
ไปห้าห้องยางไปเบิ้งทางหนาปะไปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ้ง อุ้ยหอนแดดบ่บ่ใส่หมวกบ่เลยนะคะนี่ตอนนี้
หนอว่าไงนะ
เดี๋ยวจะขอแพทย์กองมาหาเจ้าของนะคะขออนุญาตนะคะ
อยู่ หน้าแหล่เนาะ
นี่นะคะหน้าน่าจะแร่นะคะเพราะว่าปกติเป็นคนหน้าแร่อยู่แล้ว
แหล่ เนาะ
ตรงเขาตรงใส่
เจอผู้บ่าว
เขาตรงใส่หมวกกัน
บ่ไปบ่ไปเดี๋ยวอายผู้บ่าว
แน่เขาเจ้าสีจำเขาเขาเจ้าตื้นเขาเนาะ
อืม เออกระเจ้าสิตื่นเฮาเพราะว่ามันเป็นกลางเวียนแล้วมันเป็นกลางคืน
นี่นะคะหอยหักความใจวัดใส่มงคล
ทางก็จะไปบอกกับเจ้าว่าแบบนี้นะตอนเช้ามาเขาก็มาเก็บขยะแบบนี้
แมนเออนี่ดิ
โอเคนี่เนาะ
นี่มาเสาร์
นี่หน้าเวที
อาทิตย์นี้ก็เป็น
เราเนาะ
เวียนของชะนีมาเก็บขยะนะคะกับพากันกวาดแล้วอีหลาก็มาอีหลาก็มากวาดแล้ว
ปิดวิกเมื่อไหร่นี้
เพิ่งทำได้สองวัน ปิดวิกเลย
อันปิดปิดวิกอันผู้หญิงนะแล้วก็ต่อจากเซตบีใช่ไหม
ผู้หญิงเพิ่งทำได้สองวันมื้อนี้วันที่สอง
อ๋อเหลืออีก
นับไปอีกห้ามื้อ
เหลืออีกนานอยู่
เปลี่ยนเซตนะคะเซตละอาทิตย์
มี มีสามเซตเนาะสิสลับปรับเปลี่ยน กันไป
A B C นะคะ A ก็คือเซต
เซตละ
A B ก็เซต B C ก็คือชะนีนะคะชะนีก็คือผู้หญิงนะคะ
นะ ก็เปลี่ยนการทำ หัวจอยเจ้าภาพ
แมน
บางงาน
แมน
บางงาน บางงานเจ้าภาพเพิ่นก็กวดเอง
จ้างเออใช่ บางเพิ่นบางงานเพิ่นก็อันนี้มา
บางทีเราก็ไปช่วยเพิ่นเล็กๆน้อยๆบางทีเราก็กวด
แมนแมน
แต่หลังเวทีเราเราเรารับผิดชอบล็อกไผล็อกมันที่ไผที่ลงมันอยู่แล้ว
ใช่ แมนค่ะหลังเวทีนี่ข้างใต้นี่ ก็คือรับผิดชอบความไผของมันนะคะ
แต่แต่ด้านหน้านี้เป็นส่วนรวมเนาะ
ล็อกใครล็อกมัน แมนแมนแมน
เป็นส่วนรวมของเซต
ใช
ประจำเรานะว่า
่ ไม่เอาพุทธรูป
เอาละโอ้ยังเนาะ
เอายังเอาพันเบิดพันเบิด
อุ้ยเธอเธอ
พูดของน้ำ
เธอเขาสตาร์ทรถแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินพาทุกคนไป
เออไปเบิ่งรถบัสบ่
ขึ้นรถดีกว่าเนาะเออ
เออโอเคโอเค
เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางแล้ว นั่นแหละทุกคน
นี่ค่ะ
เราแบบ พร้อมที่จะมอบความสุขให้ทุกคนยินดีต้อนรับ
มือนี้ผู้ใดอยู่ไกลกันมาให้กำลังใจกันในเด้ออยู่ร้อยเอ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
จ้า มาให้กำลังใจพวกเรากำลังใจ
เบียร์ เบียร์
ลูก
ไปรถกันเด้อ นำคนไปนะคะ ดูนะคะเพิ่น
เธอเธอดิ
เพิ่น
พ่อพ่อเราเรียกขึ้นรถแล้วแอดต้องไปขึ้นรถก่อนเพราะว่าปากโก้เรานั่นแล้ว
ไหน
เอาไว้คลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่เนาะบ๊ายบายโยกบ๊ายบายให้หน่อยบ๊ายบาย
โอเค โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะกับฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
subscribe ช่องแอดลำแดนเซอร์ออฟ
<laughs> น้ำ
ลำเพลิน แดนเซอร์ลำเพลิน Official นะคะแล้วก็ช่อง
แดนเซอร์ลำเพลิน Official แล้วก็ซ่อง
หยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
Official นะ
โอเคค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย